เลยครับพ่อ
โอ้ย
บ่ต้องห่วง
รับประกันให้พร้อม
โอ
บ่หันพ่อเอาเน้นโพดบ่ปล่อยสุดสูตรเต็มมันเนาะ
้ เออ
บ่แล้วกักไว้แล้ว
เข้าแต่วิ่งนะพ่อเนาะ
กะ <laughs> กะ
เขาจะวิ่งแล้วว่าล้านนี่2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
โอ
2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยหวยล่างเนี่ย
้
อ
อืมื
ม
ไม่ทับไว้ก็มาเจ๊ผมบ่
เออ ครับ
ไม่รีบ่เลย
แม่น อยากได้สูตร
มาครับ
มาไม่
มา
เต็ม
เหลือ
2 กับ 8นะพ่อเนาะ
บ่จับป่วยมันสองหามาตรงกับอาจารย์อื่นมันก็ดัง
เออ
ครับ
ต้องหามาเอาใจมันนั่งใกล้แบบ
อ
มันก็เลืยหลีกจากหาว่าเอาหนึ่งมาอัดแบบนี้ก็เอาตัวเก้าสองหนึ่ง
ม
แต่ว่าเลขวิ่งนะทั้งบนทั้งล่าง
เห็นว่าเราไอ้แดง
ครับ
ย่ายนี่ถึงสองงวดอ่ะ
โอ
เออ
้
บอก
2-1เลยนะพ่อเนาะ
นอนเลยเนี่ย
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่พลาดอีหลีว่ะ
อืม
ไม่พลาด
เนาะทั้งบนทั้งล่าง
เลขวิ่งนี่เคยพลาดไหมพ่อ
ไม่เคยแล้วมีแต่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะแหละแต่จากคู่นี้
จับคู่มันมีหลุดอยู่
มาจาก
จับแล้วจับหน่อยครูมันก็เลยพลาด
นะพ่อเนาะ
ถ้าจับไล่คู่เดียวงวดนี้ผมให้ประมาณสี่คู่ได้
จ้า
โอ้ไม่หลายครับพ่อไม่หลายหาง
บ่หลายดอกสี่คู่
หลายว่าทำนี่
บอครับ
บ่ค่ะได้ได้
โอ้นอนอยู่ก็ได้เงินขั้นตัวนี้
โอ้ ยนอนอยู่ก็ได้เงิน
นอนอยู่ก็ได้เงิน นอนอยู่ก็ได้เงิน
โอ้
นี่ละ เมื่อนั้นว่าสิขอสูตรเต็มอยู่หันเว้าบ่ทัน้เมื่อนั้น
เด้โอ ย
เอ
<laughs> ฟันก่อน
อ เอาวันนี้พ่อเอาชุดเต็มให้หน่อยนะพ่อเนาะให้ FC ได้ดูเนาะ
เขาเต็มนี่
เออ
มีที่สุดที่หาง
สี่หาง
หวยล่างเนี่ย
ล่างอย่างเดียวเหรอครับพ่อ
ผมล่างอยู่เด้อ
จ้า เออเอาล่างกับแยกล่างแยกบนก็ได้จ้า
แต่วัน คำว่าน่ะละตะวันที่เขียนให้ตาอันนี่เด้อ
ครับ
ครับ
ก็พ่อเขียนมาเลยครับ
บ่ต้องเบิ่งสูตรมันดอก
ไม่ดูเอาแค่ตัวเลขพอครับพ่อ
แม่น เออมันแม่นถ้าเบิ่งแล้วมันก็บ่เข้าใจดอกซุมัน
แม่นครับ
มันหลายสูตรเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
วันนี้จะขอชุดเต็มคุณพ่อให้ FC ได้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับผมก็จะเป็นชุดเน้นนะพ่อเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วเราเอาไม่หมด
อืม
เออถ้าเราขอหมด มีโอกาสถูก
แม่นบ่
เฮ้อมาตัวเก้าบ่พ่อ
วิ่ง 8ว่ะพ่องวดนี้
มาตัวแปดอีกแล้ว
บ่แม่นเด้ เอาแค่ไม่ได้บ่นี่
ครับเดี๋ยวขอแผ่นใหม่ครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
คิดแล้วคิดแล้วคิดพลาดแล้ว
นะครับ รอสักครู่นะครับ
ค่อยๆเฮ็ดไปพ่อใจเย็นๆบ่รีบมือเลย
2 งค 6 7 6 8
68 68ครับพ่อ
โอ้ โหตึงแน่ดิแค่มือเศร้านี่แค่นะ
ครับ
วิ่ง โอ้ ตายไล่ตัวแทบมัน วิ่ง 5บนเนี่ย
บน5บน ครับ
จับคู่เนาะ
51 53
โอ้ยเขียนเป็นหลักมันว่าเมาดิ
ล่าง ล่างวิ่งอะไรครับพ่อ
วิ่งสี่
วิ่
ล่างสี่
ง 4 47
3% เลยเด้ วิ่งสี่ 3%
วิ่ง
นอนอยู่ก็ได้เงิน
มีตัวเดียวนี่แหละครับพ่อ
แมนวิ่งไปเลย
จับอีกแน่ค่ะ อันเลขล่างพ่อได้ดึงลอตเตอรี่ไว้
โอ้
ชุดเต็มพ่อครับผมมีตัวไหนบ้างครับพ่อใส่ให้หมดเลยครับผมเดี๋ยวมันจะพลาดอีก
เออเอาใส่ชุดเต็มเลยตัวล่างนะ เพราะว่าไปหยิบลอตเตอรี่มันก็ได้
ลองเนาะ
ครับลอง
ทุนนะ ได้กำไรนะ
42 49
เลขงามคักพี่น้อง
บนคือ53
53
47
วิ่งล่างวิ่งหลายได้หลายตัวนี้
4พ่อ
แม่น
ส่วนมากของพ่อนี่จะ เลขวิ่งนี่จะแม่นนะพ่อเนาะ
อืม
นี่อะไรสี่เลยวิ่งเลย
วิ่งตัวใดก็ค่ะ แขนแขน
สี่ตัวเดียวครับผม
4 ตัวเดียว
งวดวันที่2 มกรา
สี่ตัวเดียวแขนแขน
สี่ตัวเดียว แขน ผมมีเปลี่ยนแปลง คำนวณได้คือแล้วไปเลย
แปดใกล้แล้วเหมือนเนี่ย
ครับ
อืม
แปดใกล้
โอ้ก็คือว่า
บ่มีคำว่า กักหนึ่งกักสองนี่ผมให้
อืม
คือให้เลยเพราะว่าจะคำนวณเฮานี่สิบ่ เปลี่ยนแปลง
ครับ
ยิ่งใส่คือตัวนั้นเรื่องก่อนผมให้สองตัวเดียว หลักสิบ
ครับ
มันบอกสองหาคือสองดอกสองหนึ่งคืออันแต่ออกสองหาโอ้ยถูก
อืม
แต่ว่าวิ่ง
หมดทั่วประเทศ
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะพ่อเนาะ
ครับครับ1,000,000เนี่ย
ครับ
ยิ่งสี่เลย
วิ่ง4ล่าง
ครับ
บนวิ่ง5ใช่ไหมครับ
ครับผมห้าตัวเดียว
5ตัวเดียว
จะพูดให้51 53
ครับ
แน่ๆ53
53จับคู่
แต่คู่53 บ่เคยมันบ่ออกหลายดอกเลขมันออกแค่ตัวเดียวคู่เดียว
ครับ แม่นอยู่พ่อ
อืม
อันทุ่มให้อัน ปักหางวาวที่โอ้ยเปลี่ยนเงิน
เอาเน้นๆเลยนะพ่อเนาะ
ดีบ่ดีบ่พันบ่มีพร้อม
เอาแบบเน้นๆเลยเนาะ
โอ้เนี่ยเลย
3ตัวไม่มีอยู่พ่องวดนี้
บ่เคยเข้าดอก
เอา โอ้เอา2ตัวดีกว่าเนาะ
จับแล้วบ่เคยเข้า เอาที่ดีกว่าผมมา
ครับ
ยิ่งเลย ข้างล่างนี่ ที่แก๊สนี่มีเท่าไรซื้ออย่างเดียว
โอ้ 47 นี่นะ
สี่เจ็ด
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
สี่เจ็ด
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยที่แก๊ส
47เป็น เลขสูตรเลขคำนวณนะคุณพ่อเนาะเลขคำนวณของคุณพ่อลาน
ครับครับ เขาเรียกเขาฝันมันสิหลายครู
งวดนี้ฝันหรือยังพ่อ
โอ้ ยิงรถที่ผมเว้าเนี่ย ที่เกตนี่
บ่ฝันดอกมีแต่
นอนอยู่ก็ได้เงิน
โอ้
ซื้อตัวนี้
โอ้
มันเด่นบ่
โอ้ย
คักเลย
ว้าย
กี่เปอร์เซ็นต์พ่องวดนี้เนี่ย
ล้านเลยแหละ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นเลย
47
ใหญ่หลายหลายเปอร์เซ็นต์
แล้วเขาโทรมาหาพ่อนี่พ่อบอกไปเลย 47 ยิงตัวเดียว ผู้ใดซื้อก่อนคือได้ ผู้ใดซื้อรุ่นคือบ่ได้
เต็มก่อน
แม่น
บนวิ่ง 5 บ่จ้า
บนวิ่ง
47 นี่ใส่เข้าไปเลย
บ่ถืกแต่หลักหัวเนาะพ่อเนาะ
เจ้ามือเขาจะมีใจว่าซั่นล่ะ 47
โอ้
เลขวิ่งนี่บ่พลาด
เนย
เลขวิ่งเนี่ยปีนี้ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น โอ้ย มันส่งมาจากละนองเย่องเขาจะรับบ่ได้
ครับ
บ่โทรศัพท์ตาย
โทรศัพท์ตาย
ไปซ่อม หมู่ก้อนนี่หมด 900
โอ้ ทีนี้เขาจะโทรหาพ่อติดไหมล่ะทีนี้
โอ้ย
เสร็จ ซ่อมเสร็จหรือยังครับ
ซ่อมมาแล้ว
โอ้
900
ครับ
เขาจะโอนมาให้ โมงจักว่าเขาจะโอน ท้ายได้โอนมาให้ แต่นี่ได้รับมาแล้ว 2,000 กว่า
โอ้ ครับผม
ฮะ
สาธุครับ
เอาว่าล่ะ
เอา
มากินดัง
คือต่องวดไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ต่องวดไว้ก่อนมาเจอ
อันจะให้เพิ่มนี่ บ่ได้มีกักมีเกิกได้
มันสิ
ปล่อยหมดเลย
เดี๋ยวก็
เลย
จวดไปเลย
จวดไปเลย
ครับ จวดไปเลย
บนมีสองหางหนึ่งบ่ค่ะ มีตัวกันบ่
บ่ บ่
มี
โอ้ย เอาตัวแม่นเลยนะ เอาไม่ตัวกันตัวเกิน
โอ้
เออ
เดี๋ยวมันออกสองคู่หนึ่งเลย
เอาตัวมันแม่นเลย
แม่นเลย นอนอยู่ก็ได้เงินกันที่เกตเนี่ย เลขล่าง
โอ้
มั่นใจแฮงคือ 47
ว้าย มีหน้าขายหน้าซื้อรถ
<laughs>
แต่ว่า
มื้อมันเอา 61
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ชอบจั่งตาม บ่มักกะผ่านเด้อค่ะ
ซื้อ 16 61
โอ้
แม่ก็กินเหล้าไปแล้วก็โซไปซื้อ 60 ซอย
ครับ
หลงเด้อ
เขาโทรมาหาพ่อนี่วะ เปลี่ยนไหมล่ะ บ่เปลี่ยน พ่อเลขคำนวณ คำนวณตัวใดคือตัวนั้น
ตัวใดคือตัวนั้น
แม่น
ฟันไปเลย
เลขคำนวณ
แต่ว่าคันบ่อยากให้พลาดนี่คือวิ่งเนาะค่ะ
วิ่งเลย สี่ตัวเดียวนี้ มีเท่าใดนำเข้าไปโลด
รูดไปเลย
อย่าลืมกันนะผู้บอก
ค่ะ
ครับผม 47 ตัวเดียว
ตัวเดียว เป็นแค่นเลย
แคนๆ ตัวเน้นเลย
มักคักคือ 47 เลยนะพ่อเนาะ
โอ้ย มันก็ลงคำนวณได้ตัวนี้เนาะ
47 นะครับ
แคนๆ เลย
แคนๆ นะ
แต่ละคนมัน พ่อคำนวณแบบ
มันหลายสูตร คือคุณพ่อเก็งไว้เป็นเหลี่ยมๆ เลยเห็นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
เคยเห็นอยู่ครับหลายหลายนะพ่อเนาะ
ไปหน้าก็เฮ็ด
เออ
หลายสูตรซ้อนกันบ่ค่ะพ่อนี่
แม่น นี่อะไร 47 ตัวเดียว
มักคือ 47 นะ FC เด้อ
เออ
มักอยู่ค่ะ อันเลข 4 นี่
นอน ผวาขึ้นมาก็เป็น 47 โลด
<laughs> โอ้ นอนผวาก็เป็น 47 เลย
นอนอยู่ก็
เป็นแนวทางนะครับเนาะ
มีหลายซื้อหลายคือ 47 นี่แหละ เลขล่างเนี่ย บ่ให้ เลขบนก็คือตัวนี้ละ เลขบน
ก็ชอบพิเศษเลย 47 74 มันสิขึ้นสิลงบ่พ่อ
ใช่ บ่ บ่ เป๊ะ
ค่ะ ตัวรองกับ 42 49 เนาะ กลับหัวเป็น
แต่ว่าตัวมันเก่งอีหลีคือ 4 ล่ะยิ่งเลย เลขล่าง
มั่นใจ รูด 4 มั่นใจเลย
ครับ ครับ คันผู้มีตังค์แน่รูดเลย
41 แต่ว่า 42 43 44 45 46 47 48 49 ไปจังซี่
ตัววิ่งคือ 4 ตัวเดียว ค่ะ ปด
จุดปุดเลย
โอ้ย
เลขลาวมันนั่น
มันเอาแมคโครไปทับไว้